Charge!
ระวัง
Watch your toes!
ไม่เป็นไร
ศัตรูหายไป
โห แอคไม่ฟาร์มด้วย
Come on, let me at 'em.
ป่ามันเสร็จกูแล้ว
Charge!
มันจะข่มขืน
Let's crush!
ศัตรูหายไป
Let's gore 'em! Come on, let me at 'em! Charge!
อืม
Coming through! Gonna break some heads! Let's crush!
อืม
Come on, let me at 'em!
ถอยมาก่อน
Smashing time! Ah! Watch your toes!
มาครับเนยนิวแคสเกมครับ
Let's crush! Let's go! Watch your toes!
มันบานนะเปล่า
Come on!
ว้าย
Coming through! Trample,
มีบิงไหม
คลิปพี่อะไอ้สัส
มีบิงเดี๋ยวครับผมแตะแอดสองครับไอแอดสองทีก็ได้คิวนะ
ศัตรูหายไป
Come on, let me at 'em! Coming through! Come on, let me at 'em! Watch your toes! Charge! I'll find a way! Coming through! Come on, let me at 'em! Charge! Coming through! Watch your toes! Smashing time! Charge!
โหเกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน ถ้ามันวิ่งใส่ตายเลย
Coming through!
ผมว่าเอาตัวบางอยู่มั้ง ผมวิ่งไปแล้วนะ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะเอาไม่มี ไม่มีเลือดเหรอ ผมไปแล้วนะ ไปอยู่หลังมันก็ได้
Come on, let me at 'em. Trample, trample! Let's crush!
เอายาวยาวอีกเอาอีกเอาอีก
ช่วยกูด้วย
เอาอีก มามา
สวยเพื่อนสวยสวยสวย เออ เพื่อนนี่บินบล็อก บินมาคุณ
โอเค
Smashing time!
ใจเย็นเล่นใจเย็น
Give me a view. Trample, trample!
เอ้า
Come on, let me at 'em.
โอ้ไม่ช่วยเพื่อนมึงอะ
Coming through! Charge!
กลางโดน
Let's crush!
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ ใจเย็นเลือดไม่มี เอาวะเอามา เอาแล้ว
Let's crush!
ทำไมเลือดมันไม่ลดไม่เข้าใจเหมือนกัน มันมี skill กัน damage เหรอ
Saddled up.
มันโปรมันโปรใช้โปร
เอาใหม่เอาใหม่ ไปไปเลยไปที่ไปป้อมไป
ศัตรูหายไป
One of your structures is under attack.
ไปแล้วบิงได้บิงได้
Let's crush!
ระวัง
Charge! All right away! Coming through! Come on, let me at 'em.
เดี๋ยว เดี๋ยวไปล่างช่วย
ขอบคุณครับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แต่จริงไม่ต้องมาก็ได้
Let's crush! Come on, let me at 'em. Smashing time!
ถ้าถ้าสมมติว่า พี่พี่ต้อง หมอกไอตัวที่มี skill ครับ
I'm a heavy hitter.
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านปิ้นเงาเลยอะ
<laughs> มาฟินผมมีอันติ สามสิบวิเอาไหม ออกฟินไม่มีมานา
มีคู่ มีใครล็อกกลางได้
ได้ได้ได้
ล็อกกลางได้
ชิบหายแล้ว มีเกิดมีเกิด
ช่วยล่างไหม
ผมไปช่วยร่างอยู่นะ
จะวิ่งไป
ผมวิ่งไปช่วยร่าง
กำ
ไปแล้วพนด้า
ไปแอคไปแอคแอค
บวกบวกบวก
I live again.
พนด้าเข้าหลังนะ
ดึงมันออกมาจากป้อมดิพี่ดึงมันมันออกจากป้อม
เฮ้ยโดนนึง
โอเค
อะ คลิปนานเข้าไหม
<laughs>
ฮ่าช่วยด้วย
Let me at 'em.
โอ้โอ้โอ้กู
Come on, let me at 'em. Watch your toes.
ไม่ดีแล้วเกมนี้
Trample, trample. Come on, let me at 'em.
แต่
Gonna break some heads.
นะครับ
Coming through.
เพื่อนก็เล่นดีอยู่นะ
Come on, let me at 'em.
แต่แอคมันมาเนี่ย
รอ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  รอขึ้นกูนี่
Illusion. Watch your toes.
ร่างหายหมดนะมีแอคตัว
Coming through. Legendary.
มาสองอะ
Come on, let me at 'em.
มีวามนะ มันกำลังเดิน
มาสองครับ
Coming through. Come on, let me at 'em.
แอคตัวเดิมนะ
Watch your toes. Charge!
โอ้แอคเลือดน้อยๆ
ถอยดิ
โอเค มา นี่คืออะไรวะ เคลื่อนที่เดี๋ยวไม่เอา เราชอบช้า
อยู่ใกล้กูอะ
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหก
สวย
ไปเลย
ๆมาครับ
ดันล่างมาดันล่างมา
ครับผม จัดให้
Trample, trample! Watch your toes! Coming through! Let's gore 'em! Let's crush!
สองสอง
Coming through!
มันมากับแอคอีกแล้ว
Charge!
รักจังเลยแอคเนี่ย
Coming through!
อ๋อมันจะเอาป้อมให้ได้ครับ มันจะเอาป้อมให้ได้
ไปเลยเปิดเปิด
มาละมาละ
ไอ้เหี้ย
มันหิวป้อม
ไปดันไปเลนนี้
มันเห็นผมอยู่คนเดียวไงมันก็เลย กดขี้แตก
Come on, let me at 'em. Coming through! Charge!
ไปแล้วครับ
โตฟาร์มไปไปไปฟาร์มมีโล
ไปแล้ว ไปแล้วพี่ บอกก็ได้ครับ
ออกรอเลย
The Legion has destroyed a Hellborn tower.
โอ้โหยังโหดคอมโบนี้
Come on, let me at 'em.
พี่ไปดูแพนด้าได้ผมมีวิ่ง
Coming through! One of your structures is under attack. Come on, let me at 'em. Give me a few.
เอาเลยครับเปิดเลย
หาหาก็ได้ เยอะว่ะ
Let's crush.
สวย
ขาบานเราแบบ
Charge!
ไปสี่สี่ถอยดิ
Give me a few. Let's crush!
ผมไปนะวิ่งไปแล้วนะ
เออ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 
Watch your toe!
That's four.
ダブルタップ。
เอาวะ
Coming through! Let's crush! Charge!
สวยครับ ถ้าเกมนี้ผมเล่นดีฝากช่องเนยนิวแคทเกมได้ไหมครับ ผมจะลง YouTube ให้ครับ
ช่องอะไรนะ
เดี๋ยวผมพิมพ์ไปครับ
โอ้โหยิงอย่างกับ
พิมพ์ไป
อนาคตดาวซันโวนี่คงไม่
จะได้ไปดูคลิปที่เราเล่นกันไงครับ
นี่ขายตรงมาเนี่ยไทยอินนะ
ในห้าวกลางในห้าวกลาง
ไปไปขึ้นขึ้น
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
อ๋อผมแล้วมันใช้ skill นี่เอง ถึงว่าตอนแรกๆโดนกด
มามาหน่อยเพื่อนมาหน่อย
ผมกลับบ้านแล้วครับ ไม่ไปแล้วครับ <laughs>
<laughs>
เอาวะ
เรียบร้อย
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากช่องที่หน้าเพจหน้าหน้าหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยแชร์ครับ